ครับผมสวัสดีครับ จากตอนที่แล้วนะครับเราได้มารู้จักกับ while นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ do while กันนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง while กับ do while นั้น จะมีข้อแตกต่างอยู่ตรงที่ว่า while นะครับมันจะทำการเช็คเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับนะครับผม แต่ว่าไอ้ do while เนี่ยมันจะทำงานก่อนนะครับ แล้วค่อยเช็คนะครับ ถ้าเมื่อเช็คแล้วนะครับ ค่าเป็นเท็จ มันก็จะออกจากลูปทันทีนะครับ เรามาดูในส่วนของ while กันดีกว่าครับผม โอเคนะครับ ก็ผมไปที่ไฟล์ new นะครับ ในส่วนของ edit plus นะครับผม ก็เลือกเป็น PHP นะครับ basic เลยนะฮะ คราวนี้นะครับผมไปที่ save นะครับ ก็พิมพ์คำว่าชื่อไฟล์เป็น do while แล้วกันนะครับ เอาให้มันตรงกับเนื้อหาที่เรามาเรียนกันนะครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับผม โอเคนะครับ โอเค this this description เอ่อก็คือรายละเอียดของมันก็คือว่า มันจะอะไรนะ มันจะทำงานก่อนนะครับ ค่อยมาเช็ค ถ้าค่า ถ้ามีเงื่อนไขเป็นเท็จ มันก็จะออกจากลูปทันทีนะครับ ในส่วนของ while อืมนะครับ ผมลืมบอกอะไรนะครับ คอมเมนต์ใน PHP เนี่ย มันสามารถใส่เครื่องหมาย sharp ได้เหมือนกันนะฮะ sharp ก็เป็นการคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ในภาษา PHP นะครับโอเคนะครับ มาเรียนรู้เรื่อง do while กันเถอะนะครับ syntax ของ do while นะครับ จะเขียนรูปแบบนี้นะฮะ do นะครับ แล้วก็ while นะครับ นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น statement นะครับ condition ไปนะฮะ นะครับ เอาตัวแปร i นี่แหละ ตัวแปรตัวแปร i เท่ากับหนึ่งนะฮะ ก็ผมจะให้ echo นะครับ เป็นชื่อเว็บผมแล้วกันอะ ผม i thailand dot com นะครับ ก็จะลองให้ i น้อยกว่า ห้า นะครับ ให้มันน้อยกว่า ห้า ผมต้องใส่คอมมันนี้นะโอเค เดี๋ยว โอเคนะครับ ก็เป็นการวนลูปธรรมดานะครับ ถ้า i น้อยกว่า ห้า นะครับใช่มันทำอะไรนะฮะ นะครับผม ก็ นะครับ มันจะ error ไม่ทำงานให้เลย i บวกบวก นะครับผม เดี๋ยวลองดูใหม่ นะครับ ต้องใส่บวกบวกให้มันด้วย นะครับ ทำงานก่อน นะครับ ก็ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะทำงานก่อน อย่างเช่นว่าผมจะใส่ บี อาร์ ดูนะครับ ให้มัน มองเห็นความต่างนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ก็เป็นสี่ถูกต้องนะฮะ ถ้าเป็นห้าถือว่าผิดนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่หกล่ะ นะครับ ใส่หกก็ยังทำงานนะครับ หกน้อยกว่าห้าเป็นเท็จ นะครับ ก็คือมันจะทำงานก่อนนะครับ ต่อให้ไอ้ค่าที่ส่งมา จะ หกน้อยกว่าห้าคือเป็นเท็จใช่ไหมครับ ก็ทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะ echo ครั้งเดียวนะครับ ต่อไปก็มันก็จะไม่มาบวกให้ นะครับ ก็ถูกต้องนะฮะ ตามคอนเซปต์ของ do while นะครับ ก็คือจะทำงานก่อน นะครับผม ครับหนึ่งนะครับให้รันให้วนลูปตัวเองห้าครั้งนะครับ ถ้า ห้า น้อยกว่าห้าเป็นเท็จก็จะได้ ลูปมาแค่สี่ตัวนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะ ให้ดูภาพชัดๆเลยครับ เอ่อ ลูปที่ i ลูปที่ string i อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ลูปที่สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่งหายไปไหน นะครับ คือผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ หนึ่งก็คือ i นะครับที่ยังไม่ได้ มีการบวกนะครับ นะครับ ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งมันมันมีค่าเท่ากับ i นะครับ แล้วคราวนี้มันเข้าค่าดูปุ๊บนะครับมันจะบวกค่าตัวมันเองเพิ่มอีกหนึ่งคือเป็นสอง นะครับ เป็นสองปุ๊บไปเพิ่มค่าเป็นสามเป็นสี่เป็นห้า นะครับ นะครับผม ถ้าผมใส่เท่ากับห้าล่ะ นะครับ ก็จะเป็นหก นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเอาลูปมาใส่ข้างหลังดู บรรทัดบรรทัดด้านล่างนะฮะ นะครับสังเกตว่าหนึ่งจะมาแล้วนะฮะ นะครับความต่างมัน ที่ มันเป็นสอง สาม สี่ ห้าเมื่อกี้ก็เพราะว่า มันบวกกันก่อนครับ นะครับมันเอา มันเอามาบวกกันข้างบนก่อนนะครับ นะครับ ก็คือจะเอาหนึ่งนะครับมา บวกกันเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม แต่จะไม่ถึงห้านะครับเพราะว่า ห้า ห้าน้อยกว่าห้าเป็นเท็จนะครับ นะครับผมก็เลย วนลูปได้แค่สี่นะครับผม โอเคนะครับ เราต้องสังเกตนะครับวางตำแหน่งของ เอ่อ i บวกบวกนะครับ i บวกบวกคือ บวกบวกคืออะไรครับ เป็นส่วนของ อะไรล่ะ อยู่ในหมวดของ ตัวดำเนินการนะครับ operator นะครับ อันนี้คือเราลองไปศึกษากันดูนะครับ มันจะมีบวกลบคูณหารนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวอะไรนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันจะมี boolean นะครับ มีพวกนี้แหละ มี int มีอะไรเนี่ยแหละนะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ บวกก็คือนะครับ การบวกค่าของตัวมันนะครับ คือคือการบวกค่าของตัวมันเองเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูนะฮะ ต้องระวังนะครับ เราวางตัว string i บวกบวกนะครับ ต้องต้องต้องดูดีๆนะฮะนะครับสอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตัวนี้จะบวกตัวเองก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าวางข้างหลังก็จะบวกตัวเองทีหลังนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองดู ครับผม